สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้อยู่กันที่โรงตากปลานะครับ
จ้ะ
เป็นปลาสาล่าสุดครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่สวยๆ งามๆ จังซี่ครับ
นี่จ้ะ ปลาใหม่ๆ เลยจ้า
มีแต่ใส่สวยๆ เอาสลันบอกลูกค้าแหน่ มีรุ่นไหนแหน่
จ้ะ มาเบิ่งไซส์ราคาต่ำๆ กันก่อนจ้ะ นี่คือไซส์กิโลละ 300 จ้ะ จะมีไซส์คละนะจ้ะ ปลาช่อนนี่ 300 จ้ะ เนี่ย ไซส์ขนาดนี้ แล้วขยับมาอีกทีก็จะเป็น 350 จ้ะ นี่ 350 บาทจ้ะ เนี่ย 350 บาทจ้ะ เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ย 350 จะไปใส่ประมาณนี้จ้ะ และทีนี้ตัวนี้ไซส์ 400 จ้า ใส่ประมาณ 3 ถึง 4 ตัวโลจ้ะ เนี่ย ใส่ 400 นะ เนี่ย ว้าวๆ ปลาสดใหม่จ้ะ
เนื้องามเนาะ
จ้ะ แดงฉ่ำ
ปลาคุณภาพดีครับ
เฮาสิใส่ปลาเป็นในการเฮ็ดนะคะ ปลาแดดเดียวนี่จ้ะ เนี่ย
ครับ มาฟัง
มื้อนี้เฮาจะมีแต่ปลาช่อนจ้ะ ปลาดุกขายหมดแล้ว
เป็นปลาช่อนสาล่าสุดนี่แหละครับ ที่จับกัน
แม่นจ้ะ ครับ นี่ก็คือตากเตรียมพร้อมแพ็คส่งลูกค้าจ้ะ เฮาสิทำสดใหม่แล้วก็ตากส่งช่วงเย็นจ้ะ สินค้าจะออกช่วงเย็น เพราะมันเป็นรถเย็น จะไปช่วงเย็นจ้ะ แต่ทีนี้เฮามาดูเนี่ย เอาเบิ่งปลารสแดดเดียว <laughs> ปลารสแดดเดียวจ้ะเนี่ย เนี่ย ปลาสลิดแดดเดียวจ้ะ
รสแดดเดียว ชวนเนาะ <laughs> โอ้ ใส่งามแต่ละ
จ้ะ เนี่ย ปลารสแดดเดียวเฮ็ดไว้กินจ้ะ ตัวนี้มันบ่หลาย ได้สาหร่ายอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยจ้ะ ก็สามารถเฮ็ดแดดเดียวไว้กินเจ้าของ
ครับ สำหรับท่านที่สนใจปลาแดดเดียวบ่อล่าสุดนี่ ก็สามารถสั่งได้ครับ
จ้ะ เปิดปีใหม่เนาะ
ครับผม ทักมาทางไลน์ ID ไลน์ 0879145027 เบอร์โทร 0879145027 ครับ เขาเปิดขายปกติเนาะตอนนี้ครับ
จ้า สั่งได้ทุกช่องทางจ้ะ บ่ทั้งเพจอลังสะออน สะออนจัง แล้วก็บ่าวยงสาวหลั่นอลังสะออนจ้ะ แล้วก็ทางไลน์เบอร์ 0879145027 หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยจ้ะ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
จ้ะ
จัดส่งทั่วประเทศครับ
จ้า
สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ นี่ เบิ่งครับ ฉ่ำๆ จังซี่
ปลาช่อนสดๆ จ้า มีทุกไซส์เลยค่ะ ช่วงนี้พร้อมทุกไซส์เลยค่ะ เปิดต้อนรับปีใหม่ปี 69 จ้ะ
ครับ โอเคครับ สนใจก็สามารถสั่งได้ครับ มื้อนี้ผมกับสาวหลั่นลาไปก่อน พ้อกันใหม่รอบหน้าพุ้นละเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ